อ่ะ อันนี้ปุ่มยางนอกเห็นเขาทำกันเยอะการหล่อปุ่มสตาร์ทอะไรประมาณเนี้ยคือว่ารองเท้าสตาร์ทนะก็คือเกรดดีๆหน่อยก็อย่างเช่นในเนี้ยเป็นคาร์บอนอย่างเงี้ยถ้าเป็นคาร์บอนนี่ก็ถือว่ายากแล้วนะส่วนยางมันง่ายเห็นไหมคาร์บอนตัวเนี้ย มันหักไป มันหักไปเราจะแก้เราจะหล่อยังไง ซึ่งจริงงานพวกเนี้ยบางจริงไม่สมควรเท่าไหร่นะคือหล่อถ้าเราใช้เรซินหรือใช้อะไรทั่วไปอ่ะมันก็หลุดอีกกันแหละมันก็หลุด ก็เราต้องดูว่ายางมันคุณภาพอะไร ก็ง่ายๆ เราหาแกนมันก่อนเราทำแกนมันขึ้นมาก่อน ทำแกนมันก็คือเนี่ย เราไล่จากข้างในมาเลยก็คือเราลื้อออกมาเลยเราลื้อรองเท้ามาเลยสมมุติ รองเท้าเราใช่ไหม นี่สมมติรองเท้าเรานี่เป็นรองเท้าสตาร์ท แล้วปุ่มมันหายมันหักแล้วก็ลื้อออกมาหมดเลยพอลื้อมาหมดเสร็จเราก็มา จะขันน็อตหรืออัดน็อตอะไรก็ได้แต่จริงๆอ่ะบางไม่ค่อยแนะนำให้หล่อแบบนี้หรอกคือถ้าหล่อของบางคือหล่อเทขึ้นมาใหม่เลยออกแบบเทบล็อกขึ้นมาใหม่ทั้งแบบอย่างนี้เลยซึ่งมันจะได้ตัวยางที่อายุการใช้งานเท่ากันไงนั่นแหละแล้วเราก็สามารถแต่งได้นี่เราก็ ขัน คือเห็นก็ทำกันเยอะบางก็อยากจะทำให้ดูมั่ง FC บางนะ นะมันโผล่มาอย่างเงี้ย แข็งแรงเห็นไหม นี่บางให้ขนาดที่ได้ค่าเข้าใจนะ เพราะพวกนี้เป็นคาร์บอนอย่างดีก็แข็งแรงหรือไม่ก็ใช้แบบยางนอกนี่ยางนำเข้า จากเมืองนอกนี่ก็ช่วยได้ เนี่ยเสร็จพอได้นี้เสร็จไหมเราใส่เสร็จมาแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปประกบ เข้าใจนะเราก็ไปประกบรองเท้าอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวเรามาทำวิธีการหล่อตัวนี้กันทีนี้การหล่อตัวนี้เห็นไหมมันมีสีเหลือง เมื่อมันมีสีเหลือง เราก็ต้องหาสีมาผสมกับมันเพื่อหล่อมาเสร็จแล้วมันงานมันจะเนียนแล้วมันจะ เหมือนกันเป๊ะเลย เข้าใจปะ นะของบางสอนตัดรองเท้าสตาร์ท สอนหล่อ พื้น คำว่าหล่อพื้นนี่หล่อทั้งพื้นใหม่เลยนะไม่ใช่แบบ มาหล่อแบบเนี้ย มาเก็บงานประมาณเนี้ยแต่ก็ได้ประมาณหนึ่งนะไอ้นี่ก็งานที่ว่า ก็ได้แก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆกันไปก็ใช้ได้ไม่นานนี่ก็หักอีกแต่ถ้าจะหล่อให้นึบเนี่ยเดี๋ยวมาตามดูคลิปนี้กันเข้าใจปะโอเคนะ